Clean Day สักวันนะครับ เพราะว่าที่อื่นเขาจับตาอยู่เพราะตอนนี้ถ้าปล่อยเนี่ยถ้าดังเนี่ยมันมาจากเราล้วนๆนะครับ นะเด็กยุพราชเขาก็เรียนอยู่เดี๋ยวเขาเนี่ยครับ ที่จีนก็ส้วมระเบิดไปทีแล้วนะครับอย่าให้มีนะครับ สวยงาม ตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่ละ9นะครับ9กำลังตั้งใช่ไหมครับอันดับ10เตรียมตัวเลยนะครับวิชาชีพการบัญชีอยู่ไหน กลุ่มที่1ของปวช2อยู่ไหน มานะครับมาเลยบัญชีปวช2กลุ่มนี้ใช่ไหมครับมาเลย อันดับ10แล้ว11 11นี่จะเป็นวิชาชีพคหกรรมนะครับ1ปวช2 3นะครับ11ก็เตรียมตัวเลยนะครับ ปีที่แล้วเรามีมัจฉานุนะครับปีที่แล้วเรามีมัจฉานุ ปีนี้เห็นบอกว่าอะไรนะครับ ปีนี้มีโดเรมอนนะครับโดเรมอน ว่าจะมีหมดปีที่แล้วครบหมดนะครับ มิลเลนเนียมก็มีนะครับปีที่แล้ว พระพิรุณใจดีนะครับบอกว่าตอนแรกบอกให้2 ชั่วโมงตอนนี้บอกปล่อยดีปล่อยใช้ได้ไม่มีประทัดยักษ์เพิ่มเวลาให้นะครับอย่ามีนะครับประทัดยักษ์ ตอนนี้ควันสีได้ครับควันสี ถ้าตุ้มมาเมื่อไหร่เดี๋ยวปล่อยฝนทันทีนะครับ ควันสียักษ์ปล่อยแต่ก็ตก คำว่าประทัดยักษ์นี่คือเสียงมันดังนะครับบางคนบอกลูกนิดเดียวเองนะครับบึ้มนะครับไม่ใช่นะครับ90มาแล้วนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะครับเป็น ฝั่ง import นะครับ ใครพูดภาษาอังกฤษได้มาแปลผมหน่อยได้ไหมครับ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอาไปแล้ว อาหารครับไปเก็บข้างหลังด้วยครับ เอากลับมาแล้วครับอาหาร ปินโตด้วยครับอาหารเก็บปินโตด้วยครับ ไปแล้วครับ90ที่11อยู่ไหนครับชมรมวิชาชีพคหกรรมปวช2อยู่ไหนเอ่ย วิชาชีพคหกรรมปวช2 3อยู่ไหนครับคหกรรมปวช2 3ที่11หรือเปล่า10ใช่ไหมโอเครายงานตัวแล้วนะครับ ใครพูดภาษาอังกฤษได้ก็บอกนักท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่กีฬาสีนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปแช็คไปอีกแล้ว เผลอเป็นไม่ได้ อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นจังหวะของชีวิตนะครับ นี่ปวช2การบัญชีนะครับนำโดยอาจารย์คงศักดิ์นะครับ ตอนนี้ นายกอบตนะครับ คุณเอกสิทธิ์ กำลังลงอยู่นะครับ สังเกตนะครับเขาห่มโคมลอยทุกปีก็ที่ดำๆนี่จริงๆเขาเป็นคนขาวนะครับเขาห่มทุกปีควันมันเข้าหน้านะครับ เซรามิกมาอะไรกันด้วยเซรามิก สีม่วงเลยนะครับ พี่ติ๊กระวังนะครับพี่เพิ่งมานะครับบุ๊บหายหมดเลยนะครับ โอ้โหอาจารย์คงศักดิ์ต้องลงไป ยุ่มเองเลยนะครับ โอ้โหแต่ในมือนั่นสังเกตนะครับเตรียมสกอตเทปพร้อมนะครับ พร้อมปากผูกนะครับ ไม่มีปัญหาไม่
13ต่อเลย13
มาเลยครับมายังเซรามิก เซรามิกรายงานตัวด้วย มาแล้วมาแล้ว11ต่อไป12 ออกอันนี้สองนะครับเซรามิกนะครับ13 13ออกแบบปช23ครับมาเลยนะครับออกแบบ
เอาเนอะ เอานะครับทุกคน
เอาออกแบบมาแล้วนะครับ13ตอนนี้ โคมลอยนะครับโคมไฟโคมลอยนะครับ
แตกด้วย
เหมือนรถจะไฟกันอยู่ข้างบนเลยนะครับ ทีนี้เทศกาลโคมลอยกลับบ้านนะครับป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนี้นะครับ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะครับ ใครมาลงทะเบียน ไหนครับแผนกคอมไปไหนครับ